ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็นี้ณแหล่งท่องเที่ยวตรูธมวันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับจุดตรงนี้เป็นจุดการเรียนรู้ได้เลยอย่างเป็นอย่างดีนะครับ ของนะครับพี่อนงศรีแกประโคน แหล่งท่องที่แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่รักสิ่งแวดล้อมด้วยครับที่ท่านเห็นนะครับนี่คือ นี่คือ สิ่งที่ได้จากการเผาขยะทั่วไป ที่เกิดจากการคัดแยกแล้วนะครับ ก็คือขี้เถ้านั่นแหละที่เข้าจากการเผาขยะทั่วไป ท่านร่อนนะครับท่านร่อนออกมากลายเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยครับที่เอามาผสม กับ ดินหรือผสมกับสิ่งอื่นๆเพื่อที่จะใส่เข้าไปไม่ต้องผสมหรอกครับนี่ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่เยอะแยะเลยนี่ก็เป็น แกลบที่เผานะครับนี่ตรงนี้นะไหม อันนี้ก็คือน้ำซาวข้าวที่เรา ล้างข้าวนะครับล้างข้าวสารนี่แหละหรือเราหุงข้าวก็เอามาเก็บไว้เพื่อมาผสมเป็น ส่วนประกอบต่างๆในการฉีดพ่นพืชเป็นปุ๋ยทางใบไปนะครับนี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงท่านก็ทำนะตรงนี้เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ให้ได้เห็นว่าในครัวเรือนเรานี่ตะกร้าที่ท่านไว้ร่อนขี้เถ้าที่เกิดจากการเผาขยะนะครับเห็นไหมครับง่ายๆเห็นไหมครับง่ายๆนะครับสิ่งเหล่านี้จัดการนะครับให้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งนั้นเลยนะครับน้ำ
น้ำหมักขยะ
น้ำหมักชีวภาพทั้งหลายแหล่นะครับผมเองก็เคยนำเรียนท่านว่า ขยะอินทรีย์ทั้งหลายแหล่เราเอามาเป็นน้ำหมักชีวภาพก็เกิดเป็น เอาไปผสมน้ำแล้วก็เป็นปุ๋ยทางการฉีดพ่นให้กับพืชต่างๆเยอะแยะเลยนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับเรียนรู้เอาจาก YouTube ต่างๆถ้าท่านจะทำแล้วก็ปรับเอานะครับตรงนี้ท่านก็ทำไว้นะครับ โอ้นี่ดูนะครับท่านกำลังเพาะพริก <laughs> นะครับเพื่อที่จะเอาไปปลูกที่ แหล่งเรียนรู้นะครับโคกหนองนานะครับของท่านนะครับไกลๆทางโน้นนั่นแหละครับสิบเจ็ดไร่ของแหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตรที่จะปรับเปลี่ยนเป็นการช่องท่องเที่ยวเชิงเกษตรเดี๋ยวท่านรอติดตามชมตอนนี้กำลังเร่งปลูกต้นไม้ เพื่อให้ยืนต้นนะครับต่างๆเยอะแยะเลย นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่ ทำไว้นะครับ เพื่อเอามานะครับเป็นปุ๋ยทางใบท่านท่านดูนี่คือ ผักบุ้งนะครับที่ท่านเพาะเพื่อเอาไป
ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช้ใน กิจการของชาบูตรูธมนั่นเอง ผักเครื่องผักบุ้งแปดวันครับเมื่อแปดวันท่านจะนะครับดำเนินการนะครับถอนหรือตัดเอาไป นะครับไปใช้นะครับที่ชาบูนะครับพันกับ เนื้อที่ฝานบางๆมาพันแล้วก็ จิ้มรับประทานปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เป็นความคิดสร้างสรรค์มากนะครับที่ท่าน พี่อนงศรีได้คิดนะครับ ในการเพาะผักบุ้งแปดวันเพื่อเอาไปรับประทานท่านลองมาชิมดูนะครับชาบูตรูธมอร่อยเลยทีเดียวผมประมาณแล้วครับนะนะครับตอนนี้เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับนะเปิดภายใต้มาตรการโควิดครับผม วันนี้นะครับพาท่านมาอัปเดตในแหล่งเรียนรู้นิดๆหน่อยๆที่มันมากมายด้วยคุณค่านะครับ นี่นะครับดู เยอะแยะที่คนเรานะครับคิดที่จะทำที่จะสร้างนะครับท่านไม่จำเป็นต้อง ไปคิดอะไรมากมายนะครับตะกร้าเก่าๆถุงปุ๋ยเก่าๆอ่ะท่านเอามาเลยนะครับใส่ท่านก็สามารถปลูกพืชผักได้เยอะแยะอันนี้ท่านก็ทำนะครับนี่ปลูกฝรั่งตอนนี้ นะครับในตะกร้าอย่างนี้เป็นต้นซึ่งปุ๋ยก็เกิดจาก ขี้เถ้านั่นเองนะครับที่ท่านได้ร่อนมานะครับ เห็นไหมครับนะครับ จุดตรงนี้ก็เป็นจุดเรียนรู้หนึ่งที่เรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดนะครับท่านดู โอ้นี่ท่านทำเป็น หลุมขนาดใหญ่นะครับที่เราทำตามระบบธนาคารน้ำใต้ดินใส่หินก้อนใหญ่แล้วก็มีหินก้อนเล็ก ทับแล้วก็มีตัวระบายอากาศหายใจซึ่งเป็นท่อ พี วี ซี ขนาดใหญ่ ตรงนี้นะครับก็รับน้ำนะครับรับน้ำที่เกิดจากการใช้นะครับของนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยว นะครับเนี่ยน้ำที่มันล้างจานน้ำอะไรต่างๆนะครับก็จะวิ่งเข้ามาสู่ธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อซึมลงไปใต้ดินเติมน้ำให้ดิน นะครับหลักการนี้ผมก็มาเรียนรู้พอเอาไปใช้ที่เรียนผมนะครับท่านก็คงจะเห็นผมมีอยู่ห้าบ่อที่โรงเรียนผมเนี่ย ก็เกิดจากการดักน้ำล้างมือดักน้ำห้องน้ำดักน้ำจากโรงอาหารประมาณนี้แต่ของคุณอนงศรีนะครับพี่อนงศรี ท่านจะทำบ่อบ่อพักบ่อบำบัดนี่นะครับนี่ท่านดูเดี๋ยวผมเองก็คงต้องมาเรียนรู้ นะครับนี่ นะครับมีบ่อพักนะครับ
ก่อนที่จะลงไปธนาคาร
ก่อนที่จะลงนะครับ ตรงนี้นะครับท่านดูนะครับนี่อันนี้เป็นบ่อ
บ่อสองบ่อที่จะบ่อ
บ่อบ่อบ่อที่สองนะครับก่อนที่จะปล่อยลงธนาคารน้ำใต้ดินนะครับถูกบำบัดตรงนี้
บ่อจะไปโน่นบ่อสะอาด โน่นบ่อหนึ่ง
อันนี้บ่อที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับอ่าโอ้ นะครับเดี๋ยวผมเองก็คงจะมาศึกษา นะครับอย่างชัดเจนนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับนี่
บ่อกรอง
อันนี้เป็นบ่อกรองนี่คือหลักบ่อดักตะกอนไขมันนั่นเองครับ
ประมาณ
นี่นะครับ
จุดหนึ่ง
เห็นไหมครับนะ
แล้วเราก็เอาแยงคลุมดึงไว้
นี่นี่นี่
แล้วนั่นเราก็ดึงออกไปเลย
อ่า นะครับ นี่เห็นไหมครับท่าน ทุกอย่างทำในระบบของการรักสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเพราะฉะนั้นการจะทำแหล่งท่องเที่ยวนะครับสิ่งที่ต้องคำนึงสิ่งแรกไม่ใช่ผลกำไรท่านต้องคิดถึงสิ่งแวดล้อมไปควบคู่กันแล้วนั่นแหละครับท่านจะได้รับอ่าเรียกว่าเป็นวิทยาทานความรู้ให้ผู้มาท่องเที่ยวด้วยนะครับตรงนี้ก็ฝากนะครับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆลองเอาไปคิดที่นี่ขยะเป็นศูนย์ครับ Zero Waste นะครับ Zero Waste นะครับก็คือขยะเป็นศูนย์ของแหล่งท่องเที่ยวนะครับตรงนี้พาท่านมาเห็นนะครับ นะ ก็ขอขอบคุณนะครับกับความรู้ดีๆจากแหล่งท่องเที่ยวตรูธมครับ นะครับขอบคุณครับ แหล่งท่องเที่ยวตรูธมตรงนี้นี่เห็นไหมครับแวะมาเยี่ยมนะครับบ้านตะเบยตำบลจันดุมอำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ดังแล้วครับนะครับตรงนี้ก็มีผู้ที่บอกต่อ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะ ไม่ต้องห่วงนะครับความปลอดภัยมีครับร้อยเปอร์เซ็นต์สะอาด นะครับนี่แหละครับบุฟเฟ่ชาบูตรูธมนะครับตอนนี้ร้านเปิดแล้ว แต่เป็นการเปิดแบบบุฟเฟ่ที่บริการนะครับมีการบริการของเจ้าหน้าที่มาชมนะครับ ผมเองก็มาแล้วอร่อยครับแซ่บหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับนะ อันนี้พาท่านเข้ามาชมนะครับสถานที่ที่สะอาดสะอ้าน นะครับของบุฟเฟ่ชาบูตรูธมเราเนี่ย เห็นไหมครับนะครับ
อันนี้เครื่องสไลด์เนื้อสดๆเลยเพราะว่าตอนนี้เราใช้เสิร์ฟให้ เราจะไม่เป็นบุฟเฟ่ต์ขอเสิร์ฟก่อนในช่วงนี้
โอ้โหนี่ ตอนนี้นะครับเป็นการเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟท่านทานจนอิ่มนั่นแหละครับแต่จะมีเจ้าที่เสิร์ฟบริการเพราะว่าช่วงโควิดต้องเป็นไปตามมาตรการ
อันนี้เครื่องสไลด์
เพราะฉะนั้นนะครับมีเครื่องสไลด์ให้เห็น จะๆเลยนะครับ
ล้างยาก
เข้ามาสู่ห้องครัวที่มีมาตรฐานท่านดูนะครับเครื่องล้างจานเคยเห็นไหมครับท่านครับนี่ พวกเราเคยใช้คนล้างจานตอนนี้เรามีระบบเครื่องที่มีความร้อนมีการฆ่าเชื้อเป็นไปอย่างมาตรฐานและก็นะครับ
ผมใช้ความร้อนฆ่าเชื้อ
พูดง่ายลงทุนครั้งเดียวแต่มีความประหยัดนะครับของคนงานต่างๆเราก็เอาคนงานไปทำอย่างอื่นได้เพราะมันทำหน้าที่ของมัน
เพราะว่ามันสะอาดมันฆ่าเชื้อ
แล้วมันมีการมีความสะอาดมีการฆ่าเชื้อโอ้โหนะครับท่านปลอดภัย นะครับตรงนี้
เก็บไว้
ดูนะครับหลังจากนั้นก็เอามาเก็บไว้เพื่อบริการท่านนะครับก็เข้ามารับประทานนะครับที่ชาบูตรูธมของเรา นะครับ อร่อยนะครับอร่อยนี่มี วัตถุดิบที่เตรียมไว้รองรับท่านเยอะแยะนะครับโอ้โหวันนี้ได้เข้าถึงห้องครัวเลยครับ นะครับนี่วันนี้เห็นไหมครับนี่พี่น้องจากเยอรมันครับเยอรมนีนะครับก็ได้มารับประทานอาหารที่ตรูธมเรานะครับท่านดูนะครับสะอาดสะอาดนะครับก็แวะมาชมนะครับแวะมารับประทานอาหารมาลิ้มรสชาติอาหารนะครับที่ ตรูธมแหล่งท่องเที่ยว นะครับท็อปสิบนะครับของ ประเทศไทยหรือของจังหวัดบุรีรัมย์ที่บ้านตะเบกบ้านเกิดผมเองครับวันนี้นะครับพาท่านมาอัปเดตครับ